าหลีใต้ไปยังเกาหลีเหนือตอนนี้เขาต้องการทราบว่าชะตากรรมของทหารรายดังกล่าวนั้นเป็นอย่างไร แต่ว่าอีกด้านหนึ่งกองกำลังตนเองภาคพื้นดินของญี่ปุ่นได้ทำการทดสอบยิงขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศนอกชายฝั่งทางตะวันออกของออสเตรเลียที่อ่าวเจวิสห่างจากนครซิดนีย์ไปทางใต้ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ก็เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบ Talisman Sabre ทุกๆ สอง ปี โดยขีปนาวุธ สิบสอง ถูกยิงจากพื้นสู่อากาศ ก็ถือเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่ทันสมัยที่สุดของญี่ปุ่น และก็เป็นครั้งแรกที่กองทัพของญี่ปุ่นทดสอบอาวุธในออสเตรเลีย โดยนอกจากออสเตรเลียและญี่ปุ่นแล้ว ก็มีกองกำลังทหารทั้งจากสหรัฐ แคนาดา ฟิจิ ฝรั่งเศส เยอรมนี อินโดนีเซีย นิวซีแลนด์ ปาปัวนิวกินี เกาหลีใต้ ตองกา และอังกฤษเข้าร่วมในการซ้อมรบครั้งนี้ค่ะ